สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 10 Minute Podcast 10 นาทีเปลี่ยนชีวิตทุกๆวันตอน 7 โมงเช้ากับครูพี่โอ๋นะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ กฎแห่งความโชคดี ความโชคดีมันมีกฎด้วยเหรอ ใช่ และเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย และเราก็จะบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาโชคดี แต่จริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาแค่รู้ว่ากฎของความโชคดีนั้นมันมีกฎอยู่ทั้งหมด 10 ข้อ และเรากำลังจะได้รู้กันใน EP นี้นั่นเองนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าโชคดีนั้นเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา แต่โชคเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ดังนั้นมันจะคงอยู่ตลอดไป คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะรู้ว่าโชคคือสิ่งที่เขาสร้างครับ แต่คนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจะคิดว่าโชคคือสิ่งที่เป็นแรนดอมคือสิ่งที่เป็น กล่องจุ่ม อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยอยู่ที่กล่องจุ่มชีวิตเราไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จสร้างโชคดีนั้นขึ้นมาเอง ข้อที่2ครับ คนที่อยากจะโชคดีมีเยอะมากๆเลย แต่คนที่ตัดสินใจจะไขว่คว้ามาให้ได้เนี่ยมีน้อย เราเคยได้ยินไหมครับว่าคนทั่วไปเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเดินไปตามท้องถนน เราไปทำโพลเลยไปสยามเลย แล้วก็ทำเป็นคลิปสัมภาษณ์เลยน้องๆขอสัมภาษณ์หน่อย อยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า อยากมีรายได้เยอะๆหรือเปล่า ทุกคน100%จะตอบว่าอยากประสบความสำเร็จในชีวิต และอยากมีรายได้ที่มากขึ้น แต่ถ้าถามต่อไปว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไหม พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถนัดหรือเปล่า พร้อมที่จะต่อสู้และตั้งใจกับชีวิตหรือเปล่า อาจจะเหลือคนเพียงแค่ 5% เท่านั้น ที่พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นเพื่อมัน ข้อที่3ครับ หากตอนนี้คุณยังไม่มีโชคดี บางทีอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อม ยังเป็นสภาวะเดิมๆ เพื่อให้ความโชคดีมาหาคุณ คุณจำเป็นที่จะต้องสร้างสภาวะใหม่ๆให้เกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครคิดถึงอนาคตเลย ทุกคนเช้าชามเย็นชามหมด คิดถึงแค่วันนี้จะมีชีวิตให้รอดไปได้ ต่อให้มีคนที่มีโอกาสบางอย่าง ที่อยู่ในมือ น้อยมากๆที่โอกาสนั้นจะตกมาถึงมือเรา เพราะเราจะถูกตัดสินตามสภาพแวดล้อมไปแล้ว วันนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของคนเรา ธรรมชาติก็เช่นกัน ยากมากๆที่ต้นไม้จะขึ้นผ่านคอนกรีต แต่ไม่ใช่ไม่มี มีแต่ว่ามันจะง่ายกว่านั้นไหม ถ้าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่จะ คอยถูกลมพัดไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นั่นคือชีวิตตามยถากรรม แต่เราเป็นมนุษย์เราเลือกได้ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนหนึ่งคนที่โชคดีกับชีวิต เราต้องเป็นคนที่เลือกสภาพแวดล้อมกับตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าวันนี้สภาพแวดล้อมรอบข้างเราไม่มีใครคิดอะไรกับชีวิต หรือมีแต่เรื่องที่เป็นเรื่องลบ นินทาชาวบ้าน พูดคุยถึงกับเรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องผิด แต่การพูดคุยถึงเรื่องชาวบ้านไม่มีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าขึ้นได้เลย ดังนั้นเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อม หรือต่อให้คุณอยู่ในโอกาสที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว หรือคุณอยู่ในแอมเวย์อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ หรือปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่แช่แน่นิ่ง และเน่าอยู่กับอารมณ์ของเราที่นอนนิ่ง น้อย มากๆ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ ข้อถัดไปครับ ข้อที่ 4 การเตรียมสภาวะที่เหมาะสมสำหรับโชคดี ไม่ได้หมายความว่าให้หาผลประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียว การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์จะนำโชคดีมาให้ คุณต้องฝึกคิดที่จะสร้างประโยชน์ให้คนอื่น หรืออย่างทุกวันนี้ที่เป็นโลกออนไลน์ คุณต้องเริ่มคิดก่อนครับว่า สิ่งที่คุณมีเนี่ยคุณจะสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้ยังไง การที่วันนี้เราเข้ามาใน แอมเวย์ หรือเราได้รับโอกาสมา หรือต่อให้เราเป็น อินฟลู เป็นทำ Affiliate อะไรก็ตาม ถ้าเราคิดแค่จะหาเงินหาเงินหาเงิน เราจะไม่พัฒนาตัวเอง เราจะใช้สิ่งที่มีในการหาเงิน ผู้บริโภคนะครับ ยุคนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป แล้วก็ผู้บริโภคมีความรู้และฉลาดมากขึ้น ถ้าเราคิดที่จะกอบโกยจากผู้บริโภคอย่างเดียว และเราอยู่ในยุคที่ผู้บริโภคมีทางเลือกครับ เขาจะไปหาคนที่ให้ประโยชน์กับเขา ยกตัวอย่าง แฟนผมเป็นคนที่ถ้าจะซื้อประกันเนี่ย จะนึกถึงเพื่อนคนหนึ่ง ทันที เพราะเพื่อนคนนี้คอยทำคอนเทนต์ที่เอาความรู้ของตัวเองพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประโยชน์กับคนที่ยังไม่ได้ซื้อประกันของเขา ในโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้คนอื่นมากพอ วันหนึ่งที่คนคนนั้นเขาต้องการที่จะซื้อสินค้าหรือบริการอะไรบางอย่าง เขาจะนึกถึงเรา ดังนั้นสร้างสภาพแวดล้อมที่คนอื่นได้ประโยชน์จากตัวเรา และเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเอง ข้อที่ 5 ครับ หากผัดผ่อนการเตรียมสภาวะที่เหมาะสมไว้วันหน้าก็คือพูดง่ายๆคือการผัดวันประกันพรุ่งนั่นแหละ บางทีโชคดีอาจจะไม่มาเยือนคุณเลย การสร้างสภาวะที่เหมาะสมต้องมีก้าวแรก และต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ แน่นอนครับ ตรงไปตรงมาการผัดวันประกันพรุ่งจะทำให้โอกาสบางโอกาสหลุดลอยไป เพราะมีคนจำนวนมากที่เขาขยันตั้งใจกับชีวิต และเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ดังนั้น 1 วินาทีก็ช้าไป อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปเรื่อยๆ ดังนั้นวินาทีที่ดีที่สุดได้ผ่านไปแล้ว และวินาทีที่ดีถัดมาคือตอนนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ ถัดมาครับข้อที่ 6 แม้ในสภาวะที่ดูเหมือนว่าพร้อมแล้ว บางครั้งโชคดีก็ไม่มาเยือน จงมองหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆ สภาวะที่ดูผิวเผินเหมือนจะไม่จำเป็น แต่ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หลายๆคนจะไม่เข้าใจครับว่าอุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เพราะต้องการให้เราเรียนรู้พัฒนาและแข็งแกร่งขึ้น คนที่เข้าใจเรื่องนี้ เวลาเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย หรือเจอเรื่องที่ไม่มีความหมายกับความสำเร็จ เขาจะรู้สึกตื่นเต้น รู้สึก challenge ตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วเขาจะมองหาความหมายของบางสิ่งบางอย่างว่าโลกใบนี้ ส่งสิ่งนี้มาที่เรา เพราะอยากให้เราเรียนรู้เรื่องอะไร ถัดมาครับ ข้อที่ 7 ครับ คนที่เชื่อแต่เรื่องโชค จะเห็นว่าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมเป็นเรื่องไร้สาระ คนที่ลงมือสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้เกิดขึ้น จะไม่กังวลเรื่องโชคครับ สร้างสภาวะที่เหมาะสมคือการพัฒนา skill ของเรา ทักษะของเรา คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะใช้ของเดิมที่ตัวเองมี แล้วก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีคนทักเข้ามา วันนี้เราคิดจริงๆเหรอครับว่าถ้าวันนี้เราไม่พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถอะไรเลย แล้วเราไม่ให้บางสิ่งบางอย่างกับผู้คนด้วยซ้ำ ใครจะเข้ามาซื้อสินค้าและบริการของเรา วันนี้นะครับมันไม่เหมือนยุคก่อนที่เป็นยุคออฟไลน์ คนรู้จักเราจะอาจจะรู้จักแอมเวย์แค่ผ่านเรา แต่ยุคนี้นะครับเขาสามารถ search ในอินเทอร์เน็ต อาจจะมาเจอผมก็ได้ อาจจะมาเจอใครคนอื่นก็ได้ ที่ถูกชะตาเขา แล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ให้ประโยชน์กับเขาได้ เขาจะไปหาคนคนนั้น ดังนั้น แอมเวย์ไม่ได้ยากในยุคนี้ แต่โลกใบนี้มันสื่อสารถึงกันมากขึ้น คุณมีสิทธิ์เลือก และผู้บริโภคก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกัน จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นครับ ข้อที่ 8 ไม่มีใครขายโชคได้ โชคดีนั้นไม่มีขาย จงอย่าเชื่อใจผู้เสนอขายโชค ถ้าวันนี้มีคนมาบอกคุณว่าสามารถรวยเร็วได้โดยที่ไม่ต้องพยายาม โดยที่ต้องลงทุนเปิดบิลนู่นนี่นั่น ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณเตรียมที่จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ โชคดีไม่มีขายครับ ต้องพยายามเท่านั้นถึงจะได้มา ข้อที่ 9 ครับ เมื่อได้สร้างสภาวะที่เหมาะสมเรียบร้อยแล้ว ทั้งรอบข้างเราบรรยากาศหรือแม้กระทั่งทักษะต่างๆของตัวเรา จงอดทนรอ อย่าละทิ้งเพื่อให้โชคดีมาเยือนจงเชื่อมั่นครับ วันนี้เราจะปลูกต้นไม้ใหญ่ เราใส่เมล็ดลงไป รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ไม่สามารถที่จะงอกเงยขึ้นมาได้ในวินาทีเดียวทันใจของเรา คุณมีหน้าที่สร้างเหตุให้ถึงพร้อม ทำสิ่งที่ต้องทำให้มากเพียงพอ คุณต้องรู้ว่า ถ้าคุณทำในเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้อง และสิ่งที่ถูกต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยกฎแห่งความเพียรสำคัญเสมอ และเมื่อคุณเชื่อมั่นในสิ่งนี้ และคุณเพียรต่อเนื่อง และอดใจรอให้เป็นวันหนึ่ง ความสำเร็จที่คุณสร้างไว้และได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ มันจะงอกเงยมากขึ้น และข้อสุดท้ายครับ การสร้างโชคดี ก็คือการเตรียมสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสำหรับโอกาส แต่โอกาสไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญ โอกาสมีอยู่ตลอดเวลา เคยได้ยินไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะบอกว่าเงินสามารถหาได้ในอากาศ ทุกวันนี้แม้กระทั่งแอมเวย์เราอยู่บ้านเฉยๆ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะอะไรครับ สบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจานสินค้าพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แน่นอนต่อให้ยุคนี้เป็นยุคของลดน้ำหนักหรืออาหารเสริม หรือบิวตี้ก็ตาม แต่ เราหลอกตัวเองไม่ได้ครับ ว่ายังไงมนุษย์ก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันกินข้าว และนั่นคือสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวัน คุณใช้สินค้าเหล่านี้พัฒนาทักษะของตัวเองที่สามารถทำให้คุณรีวิวสินค้านี้ได้แล้วออกไปในโซเชียลมีเดียให้ผลงานของเรา กระจายไปนอกคนแอมเวย์ทำให้คนที่ยังไม่รู้จักแอมเวย์ รู้จักเรา โอกาสคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง บางคนบอกว่า ทำไปมีแต่คนแอมเวย์ดู คุณอดทนให้มากพอ คุณอดทนให้มากพอสิ่งเหล่านี้จะถูกส่งไปยังผู้คนมากมาย วันนี้ประชากรไทย 73 ล้านคน ไม่ใช่ 77 แล้วนะครับ ประชากรลดลงแล้วนะฮะ 73 ล้านคนเนี่ย มี 1 ล้านคนที่ติดสมาชิกและ ทำเป็นธุรกิจเรียบร้อยแล้ว คุณเหลืออีก 72 ล้าน ที่รอดูโซเชียลมีเดียและรอดูผลงานของคุณเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วไปหา 72 ล้านคนนี้ด้วยกันเพียงแค่ 6 คนที่ตัดสินใจเหมือนกับคุณ คุณก็เป็นเพชรและสูงขึ้นไปได้แล้วในแอมเวย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันทุกๆ 7 โมงเช้านะครับ สวัสดีครับ